อยากได้คอนโดส่วนกลางใหญ่ๆ เดินไม่กี่ก้าวถึง Starbucks Niche Mono รามคำแหงตอบโจทย์ครับ สร้างเสร็จพร้อมอยู่ฟรีเฟอร์ครบ เดินไปนิดเดียวก็ถึงรถไฟฟ้าแล้ว ส่วนกลางใหญ่อลัง 6.5 ไร่ ผมว่าใหญ่ที่สุดในรามคำแหงแล้วนะครับ ครบทุกอย่างตั้งแต่ Jogging Track Co-working Space ฟิตเนส พื้นที่สีเขียวสระว่ายน้ำก็มี 3 แบบจะว่ายเล่นหรือซ้อมโอลิมปิกก็เชิญเลยครับ จะเป็นสายฟิต สาย fight สายชิล สายคาเฟ่ที่นี่มีหมดครับ เหมือนรวมทุกการใช้ชีวิตไว้ในโครงการเดียว แต่สำหรับผมก็แน่นอนครับ ชอบออกกำลังกาย อุปกรณ์ครบจัดเต็ม แนวไหนก็ลุยได้เลยครับ แบบห้อง one bedroom plus เหมาะกับหนุ่มโสดแบบผมอยู่คนเดียวสบายๆ ห้องนี้คือแต่งมาครบเฟอร์ทั้งห้อง ครัวแยกทำอาหารชิลๆไม่ต้องกลัวกลิ่นรบกวนภายในโซนพักผ่อนเลยครับ ห้องนั่งเล่นก็กว้าง นอนได้ นั่งได้ กินข้าวได้ทำคอนเทนต์ก็ยังได้ครับ ส่วนของห้องนอนเนี่ยก็แยกเป็นสัดส่วนไว้ เผื่อเวลาเพื่อนมาก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นครับ ห้องน้ำนี่ผมชอบสุดๆ แยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนมากๆ ใช้งานสบาย ดูแลทำความสะอาดก็ง่ายครับ เดินทางก็ยังสะดวกใกล้ MRT 2 สาย สายสีส้มรามคำแหง 34 กับสายสีเหลืองลำสาลี แถมมีรถรับส่งจากโครงการด้วย ราคาเริ่มต้น 2.09 ล้าน ได้เฟอร์ครบ ฟรีโอน ลดสูงสุด 800,000 บาท สมการความคุ้มค่าที่ลงตัวทั้งทำเล ราคา และคุณภาพชีวิต Niche Mono รามคำแหง